เป็นลำโพงนะครับ ลูกค้าอยากจะให้เปลี่ยนไอ้เนี่ยไอ้ที่แจ็คชาร์จนะครับ โอ้โหนะครับนะ บลักกักมากเลยนะครับนะ นี่ในบอร์ดโอ้แบตเตอรี่ก็อยู่นี่นะ ซัมพอมันหนักๆนะ ซัมพอนะครับนะ นี่เลยนะครับนะสิ่งที่ เกิดขึ้นนี่ก็คือผมจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จไม่อยู่หม่องใดเลยโอ้นี่นะครับนะโอ้มันอยู่หม่องนี้นะเพื่อนนะ <laughs> เนี่ยนะครับนี่เนี่ยเพื่อนดูเลยนี่ครับ มันไม่มีเขี้ยวขั้วอะไรแล้วนะครับนะมันเพพังหมดแล้วนะครับหมดสภาพแล้วนะ เนี่ยคือตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะดำเนินการนะครับแกะออกมาการแกะออกมาต้องพินิจพิจารณาด้วยมันจะแกะตรงไหนได้บ้างอย่างไรนี่ครับแน่นอนอยู่แล้วนะมันต้องเอาลูกบิดออกก่อนนะเพื่อนนะเพื่อนช่างมือใหม่ของเรานะครับ เนี่ยบางทีลูกบิดพวกนี้มันอยู่แน่นมากนะครับนะ มันแน่นจริงๆนะไอ้พวกนี้ มันจะมีกาวมีอะไรติดก็ว่าไปนะครับบางทีดึงออกมาแล้วมันหลุดหักออกมาเลยก็มีนะครับ เนี่ยเดี๋ยว เอาอะไรที่มาค่อยๆแงะๆออกหน่อย โอ้ยผมว่ามันลำบากแล้วเนี่ยนะครับ
Enter to Bluetooth.
โอ้นี่ครับเนี่ย ผมว่ามันลำบากแล้วเนี่ยครับ
Battery is low.
ลำบากเหมือนกันนะผมว่านะเดี๋ยวถอดแบตเตอรี่มันออกก่อนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมในกรณีที่จะไม่ถอดนะครับ มันเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันจะยากเวลาเราใส่ เนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันเหนียวครับ เนี่ยถ้าจะงัดหน่อยแตกนะครับตัวนี้ มันอาจจะแตกได้ ผมว่าแล้วมันเหนียว โอ้ยมันมีโอกาสแตกสูงมากโอ้หลุดแล้วนะครับออกมาแล้วเอา ตัวนี้มีสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ มันก็ไม่ได้ติดกาวนะครับโอ้นี่ไงมันมีกาวนะครับกาวติดไว้นะครับ โอ้ตัวนี้ง่ายหน่อยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนี่วิธีการรื้อแบบนี้นะเพื่อนนะ นะครับประสบการณ์จะสอนนะครับเพื่อนนะประสบการณ์จะสอนเรานะครับ นี่เลยเราเรียนรู้จากเครื่องจริงนะครับนะเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ได้เห็น จากเครื่องจริงนะครับเป็นแบบนี้นะ ซึ่งแต่ก่อนนี้ต้องถ่ายภาพถ่ายอะไรกันให้ดูเป็นภาพนิ่งเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครแหน่นะครับเนี่ยมันมี YouTube นะครับ มี YouTube ในส่วนของ YouTube นี่ก็เป็นภาพที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็เลยสะดวกหน่อยนะครับ แล้วทีนี้มันเอาออกได้ไหมในนี้ได้แล้วมั้งเนี่ย ได้แล้วนะครับดันหน่อย โอ้มันค่อนข้างติดเว้ย นี่นะครับนะออกแรงก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันแตกนะครับแล้วทีนี้ก็ลื้อหน่อยนี่ลื้อตรงนี้หน่อย เห็นไหมครับเริ่มลื้อเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รื้อตรงนี้ออกไม่ได้ติดจอนะครับ นี่เห็นไหม กว่าจะออกมาได้เห็นไหมครับ เนี่ยยังติดอยู่ติดอะไรอีกอะ โอ้ ไม่ติดแล้วโอเคนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการทำงานในการรื้อนะครับ ที่ข้ามขั้นตอนไปเยอะๆเนี่ยก็รื้อเนี่ยฮะ เนี่ยจะเปลี่ยนแจ็คตัวนี้เห็นไหมครับใช้เวลาเนิ่นนานพอสมควรแล้วนะครับ4 นาที 5 นาทีไปแล้ว <coughs> เนี่ย หลักใหญ่ใจความคือเปลี่ยนแจ็คชาร์จเห็นไหมครับ รื้อออกมาได้แล้วโอเคแล้วสบายแล้วทีนี้ ทำงานได้ <laughs> เดี๋ยวต้องหาอะไรมาลองตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ถ้าจะเอียงอย่างนี้ได้ไหมถ้าจะเอียงอย่างนี้ก็กลัวมันจะล้มลงมา หรือหาอะไรมา นี่หน่อยนึง โอ้ไม่ค่อยได้การนี่ครับเนี่ย ไหนไหม เอางี้เนาะ เอางี้ดีกว่าครับ โอเคนะครับเพื่อนเห็นนะครับ นี่นะหลักใหญ่ใจความนะครับการเอาแจ็คตัวนี้ออกนะครับ ต่อไปนะครับในการเปลี่ยนแจ็ค นะครับใช้ ครับผมใช้ความร้อนนี่ครับในการละลายนะครับ ในการละลายตรงนี้นะฮะ ให้ความร้อนในตัวแจ็คได้เลยนะครับ ดังที่เคยทำมาหลายอันนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วก็เพิ่งเห็นคลิปนะครับ เนี่ยผมทำแบบนี้นะครับให้ความร้อนกับตัวแจ็คตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะนำพาความร้อนนะครับนำพาความร้อนลงไป เดี๋ยวรอหน่อยนึงนะครับ กดแช่หัวแรงด้วยนะครับตัวนี้ แล้วทีนี้ความร้อนมันก็เริ่ม ที่จะทำให้เจ้าตัวแจ็คตัวนี้ร้อนนะครับ แล้วทีนี้ นี่นะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับ โอ้เปิดเพลงเข้าหรือเปล่านะเพลง โอเคทีนี้เราก็ให้ความร้อนได้แล้วนะครับ ระวังอะไหล่ตัวนี้อยู่ข้างๆด้วยนะครับ ไหนเริ่มละลายแล้วนะครับนะเริ่มละลายแล้ว ในช่วงเวลานี้มันจะมีควันนะครับเพื่อนก็อาจจะต้องใช้วิธีการหลบๆควันนะพวกนี้มันเป็นควัน เขาก็ว่ามันเป็นสารพิษอะไรนะครับนะเขาก็ว่ามันเป็นสารพิษ มันอันตรายต่อสุขภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เพื่อนก็หลบๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหมความร้อนมันก็เริ่มลงไปแล้วก็ใจเย็นหน่อยนะครับอย่างนี้ เนี่ยจริงๆก็ทำอย่างนี้นะครับกว่ามันจะละลายนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็คือการใช้เวลาจริงในการดำเนินการในส่วนของการเปลี่ยนแจ็ค ในส่วนของตัวนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อน มันใช้เวลาอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม คราวเดียวไม่ได้นะนี่ตั้งแต่ที่ละลายแจ็คให้เพื่อนดูนี่ก็ใช้เวลาอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ รีบไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าการรีบร้อนนี่มันจะทำให้ลายวงจรลอกนะครับนะ โอ้โหแล้วทำไมมันยังไม่ออกวะเนี่ย มันน่าจะออกได้แล้วเนี่ยน่าจะหลุดออกมาได้แล้วนะครับนะ เอาให้ความร้อนเข้าไปอีกหน่อยนะครับนะ โอ้ 2-3 นาทีแล้วยังไม่มีอะไรไปไหนมาไหนเลย เริ่มละลายแล้ว จริงๆแล้วมันเริ่มละลายนานแล้วนะครับแต่มันยังไม่หลุดเนี่ย นะครับนะ โอ้ โอ้โหนะครับนะเห็นไหมครับเพื่อนนานแล้วนี่เนี่ย โอ้ยมันอีหยังวะ แจ็คมาใส่นี่ครับ ว่ากันไปนะครับคือมันถอดออกมาจากตัวอื่นไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่าตอนถอดออกมามันจะทำให้แจ็คละลาย มันจะละลายนะไอ้แจ็คเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้มันก็เลย ไม่ได้การนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพยายามมันก็ทำได้นะ ครับ ในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะหาไม่ได้แล้วจะต้องจำเป็นต้องถอดอะไรออกมา จากเครื่องอื่นนะครับแต่ผม ไม่ได้การเนี่ย ถอดออกมามันละลายมันเปื่อยนะครับ ใส่เข้าไปขามันจะอยู่ตรงรูนี้แล้วเราก็บัดกรี นี่ครับ ผมก็วางแจ็คลงไปแล้วผมก็บัดกรีในส่วนนี้นะครับในส่วนท้ายส่วนอะไรเนี่ยให้มันยึดก่อนนะเพื่อนให้มันยึดตรงนี้ก่อนแล้วขาให้มันตรงก่อนนะครับ ขาตรงเนี่ยตรงแจ็คตรงนี้นะให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ก็ค่อยบัดกรีนะครับนี่คือตรงยึดตรงนี้ก่อน แต่ไม่ได้ยึดมากนะเอาแค่ให้มันติดๆก่อนแล้วทีนี้ปลายหัวแรงจริงๆแล้วมันต้องแหลมกว่านี้นะครับนะคมกว่านี้นะ แล้วเราก็บัดกรีนะครับ บัดกรีเลยนะครับตัวไหนที่มันไหลๆไปหากันหน่อยเราก็เอาออกนะครับเพื่อน นะครับ นี่ที่มันไหลไหลไปหากันแล้วก็เอาออกหน่อย นะครับแล้วทีนี้พอมันได้แล้วเนี่ยเราค่อยมาดำเนินการให้ความร้อนตรงนี้เพื่อที่ให้ ขาตรงยึดนี่ครับมันติดแน่นนะครับ ใส่ตะกั่วเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันแข็งแรงหน่อยแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็โอเคแล้วครับ น่าจะได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนในส่วนของไอ้เจ้าตัวแจ็คชาร์จ นะครับ ซึ่งเพื่อนบางคนเอ้ย พยายามทำ แต่ทำไม่สำเร็จ นั่นก็หมายความว่าหัวแรงของท่าน หัวแรงของเพื่อนไม่ค่อยแจ๋ว ไม่ค่อยดี มันก็เลยไม่สำเร็จนั่นเอง เครื่องมือมีส่วนมากนะ
Enter to Bluetooth.
เห็นไหมครับ ใช้งานได้ ตอนนี้ยังไม่มีแบตนะ ถอดแบตมันออก เห็นไหมครับ ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ก็แน่นแน่นอนนะครับ ทีนี้ เพราะว่าตัวนี้ใช้ตะกั่ว
Enter to Bluetooth.
ใส่ไว้ หนาเลยนะครับ
Enter to Bluetooth. Music.
เครื่องใช้งานได้นะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องประกอบเข้าไป ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวนี้มันเป็นภาคขยายนะครับ คือเราต้องจดบันทึกไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เวลา สั่งซื้ออะไร หรือว่าไปหาล่อซื้ออะไรอาจจะต้องได้สำรองไว้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามัน เขาเรียกอะไร มันร้อนมากจนถึงขั้นละลาย เราก็จะได้รู้เบอร์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนะ เปลี่ยนแจ็คชาร์จสบายมาก เพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูเบอร์ IC ขยายบอร์ดนี้นะครับ หน้าตาบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวมาดูเบอร์กันครับ นี่คือวงจรภาคขยายเสียงนะครับ เบอร์ IC มองไม่ค่อยชัดเลย ผมพยายามซูมเต็มที่แล้วไม่เห็นนะครับ มันก็คงจะเล็กเกินไปเกินกว่าที่เจ้า มือถือเครื่องนี้มันจะสามารถที่จะบันทึกได้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เบอร์นี้นะ วงจรขยายอย่างนี้นะครับ เนี่ยเวลาเสร็จแล้วมันก็จะมีเสียบเข้าไปแล้วก็จะแดงๆแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะในการเปลี่ยนแจ็คชาร์จลำโพงตัวนี้นะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นะครับ สบายมาก ถอดออกต้องดับหน้าไฟเลย เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้อง bye bye จากไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เบอร์ IC ก็รู้แล้ว เดี๋ยวทีนี้ถ้ามันเสียมันพังมา IC พังยังไงก็ ดูตามนี้แล้วก็หามาใส่นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ